ลางบอกเหตุ สัญญาณเตือนถึงบุคคลที่ป่วยและกำลังจะสิ้นชีพ หนึ่ง เห็นภาพหลอนต่างๆ โดยที่บุคคลอื่นไม่เห็น สอง การพูดคุยคนเดียวกับบุคคลที่กล่าวอ้างว่ารู้จักมาพูดคุยด้วย มักจะเป็นคนที่เสียไปแล้ว สาม เห็นภาพบุญกรรมนิมิตที่ตนเองได้กระทำในอดีต เช่นเคยสร้างกรรมการเล่นพนัน จะเห็นภาพตนเองกำลังเล่นในบ่อน หากผู้ป่วยทำบุญทำทานมามาก ก็จะเห็นนิมิตวัดวาอาราม พระพุทธรูป สถานที่งดงาม สุดท้าย จะมีเรี่ยวแรงกำลังวังชา ในช่วงเวลาท้ายก่อนสิ้นใจ
분신사바
เช่น
분신사바
จะกินได้เยอะ
置いてください。
มีแรงพูดคุยตอบโต้ ก่อนจะตาย